ก็สวัสดีครับนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้ เราจะมาดู นะครับในเรื่องของ เอ่อการดำรงชีวิตของสัตว์นะครับ ซึ่งบทเนี้ย ก็จะเป็นวิทย์มอต้นนะครับ ซึ่งบางทีก็แล้วแต่โรงเรียนนะครับ บางโรงเรียนก็จัดไปอยู่มสองบางโรงเรียนก็จัดไปอยู่มสามก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่า อ่ะเอาเป็นว่ามันอยู่มต้นนะครับ มาดูเรื่องแรกนะครับ ถ้าเราในการที่เราจะจำแนก สัตว์ชนิดต่างๆออกจากกันได้นะครับคำแรกที่เราต้องรู้จักก็คือคำว่า phylogeny tree นะครับ phylogeny tree นะฮะอาจจะคุ้นๆนะครับคำว่า tree แปลว่าอะไรฮะ tree แปลว่า ต้นไม้นะครับ phylogeny tree อาจจะแปลว่าต้นไม้แห่งวิวัฒนาการนะครับ ต้นไม้ แห่ง วิวัฒนาการนะครับ ซึ่งชื่อเพราะไหมฮะเพราะดีนะฮะ ก็มันคืออะไรนะครับ มันก็คือ phylogeny tree เนี่ยก็เป็นสมมติฐานที่สร้างขึ้นเพื่ออธิบายความสัมพันธ์ระหว่างสิ่งมีชีวิตนะครับ ในลักษณะเป็นภูมิต้นไม้นะครับ ความสัมพันธ์ดังกล่าวผลออกจากความรู้ทางชีววิทยาสาขาต่างๆนะครับ และความรู้ทางด้านวิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตนะครับ โดยเฉพาะเน้นไปที่คำว่า วิวัฒนาการนะครับ ทีนี้มาดูองค์ประกอบนะครับ ก็มีอยู่สี่อย่างนะครับ มีอะไรบ้าง มีรากนะครับ มีแขนง มีปม แล้วก็มียอดนะครับ เดี๋ยวเราไป อ่ะถ้าอธิบายตรงนี้อาจจะไม่เข้าใจนะครับ เราไปอ่านเองแล้วกัน แล้วเดี๋ยว ไปดู รูปจริงกันเลยนะครับอ่ะอันนี้คือลักษณะของ phylogeny tree นะครับ ส่วนที่เป็นโคนนะครับ โคนต้นก็คือตรงนี้นะครับ ก็คือตรงนี้ก็จะเป็น จุดเริ่มต้นของ สิ่งมีชีวิตต่างๆ ก็คือจะมีบรรพบุรุษร่วมกันนะครับ หลังจากนั้น พอขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะแตกแขนงเห็นไหมฮะ แตกแขนงแรกนะครับ แขนงที่แตกออกมาตรงนี้เรียกว่า branch นะครับ เอ้ย เดี๋ยวตรงนี้อธิบายตรงนี้ก่อนดีกว่า อ่ะ ตรงนี้คือปมนะครับ ปม ปมก็คือเป็นทางแยก ของวิวัฒนาการนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นทางแยก แต่ออกมาตรงนี้เป็น branch หรือว่าแขนงหรือว่ากิ่งนะครับ อ่า ตรงปลายยอดของแขนงก็จะมี กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะครับ ตรงนี้อาจจะ มีชีวิตอยู่หรือว่าสูญพันธุ์ไปแล้วก็ได้นะครับ ก็เอามาแสดงไว้นะครับ พอวิวัฒนาการสูงขึ้นไปอีกนะครับ อย่างนี้ถ้ามาอย่างนี้ อันนี้เป็นวิวัฒนาการต่ำ ด้านล่างสูงขึ้นมาก็จะเป็นวิวัฒนาการที่สูงขึ้นนะครับ ในระหว่างที่วิวัฒนาการของสิ่งมีชีวิตเนี่ยสูงขึ้นไปนะครับ ก็จะมีการแตกแขนงออกเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆอีกนะครับ อ่ะตรงนี้ก็จะเป็น ปลากระดูกอ่อนนะครับปลากระดูกแข็งนะครับ สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับก็มาแล้วก็แตกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อ่า สัตว์เลี้ยงด้วยนมนะครับ เต่านะครับ พวกสัตว์เลื้อยคลานนะครับจระเข้นกนะครับ สูงสุดก็อาจจะเป็นลิงเป็นคนอะไรก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ ทีนี้เราคงพอจะเข้าใจความหมายของคำว่า phylogeny tree แล้วนะนะครับโอเควันนี้คลิปนี้จบไว้แค่นี้นะครับเดี๋ยวไปต่อในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ